ค่ะดิฉันพัชรา มั่งศิลป์นะคะก็เป็นนายกสมาคมคนพิการทางสติปัญญานะคะซึ่งเป็นสมาคมที่เกิดจากการรวมตัวของกลุ่มครอบครัวคนพิการ มันเหมือนกับตรงกันตรงที่ว่าสมิติเวชเองทำเรื่องของครอบครัว พวกเราเองทำเรื่องของครอบครัวมันต่างกันตรงที่ว่าเราทำครอบครัวคนพิการ นะคะแล้วเราเองก็เป็นแม่ของคนพิการเราก็เลยมีความรู้สึกว่า พอเข้ามารู้จักกับสมิติเวชความเข้าใจคือมันเหมือนกับคนที่ รู้ใจกันอะทำแล้วก็คุยกันรู้เรื่องเพราะเราทำเรื่องของครอบครัวเราเกิดความรัก ในครอบครัวซึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะคะถ้าเกิดว่าครอบครัวอยู่ได้สังคมก็อยู่ได้ นี่ก็คือสิ่งที่ประทับใจแล้วก็สมิติเวชก็ให้ความรักความเอ็นดูกับเด็กๆแล้วเด็กๆก็รักสมิติเวชมากคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสมิติเวชด้วย มากๆเลยเพราะว่าสิ่งที่สร้างให้ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พี่เองก็คาดไม่ถึงว่าเราจะเดินมาถึงจุดนี้ได้ แต่สิ่งที่มั่นใจมากที่สุดก็คือว่า สมิติเวชกับเรามีหัวใจดวงเดียวกันค่ะ